อริยสัจสี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นความจริงอันประเสริฐที่ทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ข้อที่หนึ่งทุกข์ ชีวิตคนเราหนีไม่พ้นความทุกข์ เจ็บป่วยแก่ ตาย พลัดพราก หรือแม้แต่การที่ไม่สมหวัง นี่ก็คือทุกข์ที่ทุกคนนั้นจะต้องเจอ ข้อที่สอง สมุทัย ที่มาของความทุกข์ก็คือตัณหา ความอยาก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น แต่เมื่ออยากมากๆก็พ่วงด้วยความกังวลและความผิดหวัง ข้อที่สาม นิโรธ ความทุกข์นั้นดับได้ ถ้าเราลดความอยาก วางใจและไม่ยึดติดก็สงบ นี่คือความสุขที่แท้จริง ข้อที่สี่ มรรค หนทางดับทุกข์คือมรรคมีองค์แปด ได้แก่การมีความเห็นถูก การคิดถูก การพูดดี การทำดี การเลี้ยงชีพชอบ การเพียรชอบ การมีสติ และการตั้งจิตมั่น นี่คือเส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ให้เรานั้นเดิน สรุปง่ายๆนั้นก็คือทุกข์มีจริง ทุกข์เกิดเพราะอยาก ทุกข์ดับได้ และทางดับทุกข์อยู่ที่ใจของเรานั่นเอง